ค่ะอันนี้มาดูกันต่อนะคะนักเรียน
อ่านไม่การอ่านไม่ลงตัว
อ่า การหารไม่ลงตัวเป็นยังไงใครทราบบ้าง เดี๋ยวบอกความหมายการหารก่อน การหารหมายถึงอะไรคะ การ แบ่งออกครั้งละเป็นยังไงกัน
เท่าเท่ากัน
เท่าเท่ากันใช่ไหมคะ การแบ่งออกครั้งละเท่าเท่ากันให้นำไปหารทีนี้การหารไม่ลงตัวเป็นยังไงแบ่งแล้วเป็นยังไง
ไม่เท่ากัน
แบ่งแล้วหมดไม่หมด
ไม่หมด
ไม่หมดแบ่งแล้วไม่หมดใช่ไหมคะแบ่งแล้วก็จะเหลืออยู่ใช่ไหมคะก็เลยเรียกว่าการหารไม่ลงตัวการหารไม่ลงตัวนั่นเอง นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างตัวอย่างนี้เรามาทวนกันของของเดิมหน่อยนะคะเมื่อวานเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนักเรียน นะคะอันนี้ตัวอย่างของเมื่อวานนะคะก็มา นำมาทบทวนนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกบอลเจ็ดลูกแบ่งเป็นกองกองละสองลูกแบ่งได้กี่กองเหลือลูกบอลกี่ลูกอ้าว นะคะ เป็นไงคะแบ่งได้กี่กองคะ ค่ะก็จะแบ่งได้
แบ่งได้สามกองเหลือหนึ่ง
สามกอง เหลือลูกบอลหนึ่งลูก ลูกบอลนี้มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดลูก แบ่งเป็นกองกองละสองลูกนะคะเป็นการแบ่งครั้งละ เท่าเท่ากัน นะคะ เพราะฉะนั้นแบ่งครั้งละเท่าเท่ากันให้นำไปทำไมคะนักเรียน เก่งมากให้นำไปหาร นะคะให้นำไป หาร การแบ่งครั้งละ เท่าเท่ากันให้นำไป หาร นะคะอะไรหารด้วยอะไรคะทวนเมื่อวานเรียนแล้วคุณครูทวนนิดนึง
เจ็ดหารด้วยสอง
ค่ะ เจ็ดหารด้วยสอง อ้าวได้เท่าไหร่คะ ลูกบอลเจ็ดลูกแบ่งเป็นกองกองละสองลูกอ้าวนะคะก็คือเจ็ดหารด้วยสองได้
ได้สามเหลือหนึ่งลูก
ได้กี่กองลูก
ได้สองได้สามกองเหลือหนึ่งลูก
อ่า เพราะฉะนั้นนักเรียนบอกว่าได้สามกองเหลือหนึ่งลูกเพราะฉะนั้นผลหารก็คือสามอ่าก็คือจำนวนกองนั่นเอง นะคะ ส่วนที่เหลือนั้นเหลือหนึ่งก็คืออะไรก็คือเศษค่ะชัยฤทธิ์บอกว่าคือเศษถูกต้องลูก เศษอะไรลูกคะ เศษหนึ่งอ่าที่เหลือหนึ่งลูกนี่ก็คือเศษ นะคะ เจ็ดเป็นตัว ตั้ง สองเป็นตัวหาร สามเป็นผล หาร หนึ่งก็คือเศษอ่านะคะ แล้วทำไมลูกที่เหลือทำไมไม่เอาไปใส่สักกองหนึ่งไม่ได้เหรือคะ
ไม่ได้อะ
เอาไม่ได้เพราะอะไรคะ
มันไม่เท่ากับผลหาร
เพราะอะไรคะ อ้าวใครบอกได้เร็วเอ๊ะทำไมที่เหลือหนึ่งลูกนี่ทำไมไม่เอาไปใส่กองใดกองหนึ่งสัก
เพราะว่ามันเป็นการหารไม่ลงตัว
ไม่ใช่ เพราะอะไรคะ
เพราะเดี๋ยวมันไม่เท่ากัน
เอาเร็วเร็ว
เพราะเดี๋ยวมันไม่เท่ากัน
ไม่ใช่เลย เอาใครตอบได้เร็วที่เหลือหนึ่งลูกเนี่ยทำไมไม่นำไปใส่กองใดกองหนึ่งล่ะเพราะอะไรใครตอบได้อ้าวเดี๋ยวให้รางวัล
เพราะมันคือเศษ
เพราะอะไรคะ
เพราะมันคือเศษ
อ้าวมีคนตอบบอกว่า เพราะอะไรลูกเพราะโจเขาบอกว่าแบ่งเป็นกองกองละกี่ลูก สองลูกอ้าวก็โจทย์กำหนดไว้ไงบอกว่าต้องเป็นแบ่งเป็นกองกองละสองลูกนะ ใช่ไหมคะ อ้าวนั่นแหละตามโจทย์ที่โจทย์กำหนดน่ะใช่ไหมคะ อ้าวอันนี้มาอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้ก็ทวนของเมื่อวานนิดนึงนะคะเผื่อบางคนยังไม่ไม่เข้าใจดี ลูกบอลเจ็ดลูกแบ่งเป็นสามกองอันนี้แบ่งเป็นสามกองนะคะเมื่อกี้สองกองนะลูกนะ แบ่งเป็นสามกองกองละเท่าๆกัน แบ่งได้กองละกี่ลูกเหลือลูกบอลกี่ลูกอ้าว แบ่งครั้งที่หนึ่ง นะคะ ก็กี่ลูกคะสามลูก ลูกที่หนึ่ง อ่าก็นำไปไว้กองที่หนึ่ง อันนี้กอง ก็นำไปไว้กองที่สอง นำไปไว้กองที่สามตอนนี้
สองปี
ก็จะมีลูกบอล ครบสามกองหรือยังคะ
ครบแล้ว
ครบแล้วแบ่งครั้งที่หนึ่ง ครบแล้วใช่ไหมคะแบ่งทีละกี่ลูกคะ สามลูกเอาทำไมแบ่งทีสามลูกแล้วคะเพราะอะไร เพราะอะไรคะ เพราะโจทย์เขาบอกว่าต้องแบ่งเป็นกี่กองคะ สามกอง แบ่งทีละสามลูกเพราะว่าลูกที่หนึ่งก็นำไปไว้กองที่หนึ่งลูกที่สองเอาไปไว้กองที่สองลูกที่สามก็ไปไว้กองที่สามเพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งหมดมีสามกองกองละกี่ลูกหนึ่งลูกอ้าว แบ่งต่ออีกได้ไหมคะ ยังได้อยู่ใช่ไหมคะอ้าวต่อไปแบ่งครั้งที่เท่าไหร่ต่อ กี่ลูกคะ สามลูกอ้าวสามลูกนะ ต่อไปค่ะลูกที่หนึ่งค่ะนักเรียนนำไปไว้กองที่เท่าไหร่ กองที่หนึ่งอ่ะตอนนี้กองที่หนึ่งมีกี่ลูกแล้ว สองลูกแล้วต่อไป ลูกที่สองก็นำไปไว้กองที่สอง อีกหนึ่งลูกเพราะฉะนั้นกองที่สองตอนนี้มีกี่ลูกแล้ว สองลูกแล้ว กองที่สาม ขอโทษค่ะลูกที่สามก็นำไปไว้กองที่สามอ่า ตอนนี้แต่ละกองจะมีลูกบอลกี่ลูกแล้วคะ กี่ลูกแล้วคะ แต่ละกองกองกองที่หนึ่งมีลูกบอลกี่ลูกตอนนี้ สองลูกกองที่สอง สองลูกกองที่สาม สองลูกอ่าตอนนี้แต่ละ กอง ลูกบอลสามกองก็จะมีกองละ สองลูกเท่ากัน ตอนนี้เหลือลูกบอลหนึ่งลูกค่ะ หนึ่งลูกนี้นำไปไว้กองใดกองหนึ่งได้ไหมคะ อ่ะทำไมไม่ได้ล่ะคะ เอาใครตอบได้เร็ว ลูกที่เหลือเนี่ยค่ะเอาไปไว้กอง
โจทย์คำนวณให้เป็นสาม
เก่งมากชาลิตบอกว่าเพราะว่าโจทย์บอกว่าแบ่งเป็นสามกองกองละเท่าๆกันใช่ไหมคะเก่งมากค่ะ การแบ่งครั้งละเท่าๆกันให้นำไปทำไมคะนักเรียน หารนะคะอะไรหารด้วยอะไรลูก
เจ็ดหารด้วยสาม
ค่ะก็จะได้กองละ สองลูก เหลือลูกบอลหนึ่งลูก เขียนในรูปการหารนะคะ เจ็ด หารด้วยอ้าวเจ็ดก็คือลูกบอลเจ็ดลูก แบ่งเป็นสามกองกองละเท่าๆกันก็หารด้วยสาม ได้
ไส้ดินสอสอดไส้ดินสอ
ได้กองละกี่ลูกคะ สองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสองก็คือผลหาร อ้าวเหลือลูกบอลกี่ลูกคะ
เหลือลูกบอลหนึ่งลูก
เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คืออะไรหนึ่งก็คืออะไร
หนึ่งก็คือสี่
อ้าวหนึ่งก็คือเศษ ได้สองเศษหนึ่ง นะคะ สองเป็นอะไรครับใครบอกคุณครูได้เร็วสองสอง เจ็ดหารด้วยสามได้สองเศษหนึ่งสองเป็นเก่งมากกรลักษณ์เอาสองเป็นผลหาร หนึ่งเป็นอะไรคะเป็นเศษข้อนี้เป็นการหารที่ลงตัวหรือไม่ลงตัว
ไม่รู้
ไม่ลงตัวเลยทั้งสองตัวอย่างแบ่งแล้วไม่หมดแบ่งแล้วเหลือใช่ไหมคะเรียกว่าการหารไม่ลงตัว การแบ่งที่เหลือเศษเป็นการหารไม่ลงตัว เศษน้อยกว่าตัวหารเสมอ นะคะเศษนะคะนักเรียนน้อยกว่าตัวหารเสมอตัวหารก็จะอยู่หลังเครื่องหมายหาร ตัวตั้งอยู่หน้าเครื่องหมายหารนะคะ มาดูแบบฝึกนะคะจงหาคำตอบ